สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> มาเจอกับ nami อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปใหม่ล่าสุดจากที่ไม่ได้ลงมาเป็นปีเลย นั่นเอง ก็เราได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรมาก แค่มาทำอะไรบางอย่างที่คนไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา นั่นก็คือเราทำช่อง TikTok ผู้ติดตามจะถึงพันแล้วนะคะ ฝากไปติดตามด้วยนะคะ แต่ที่จริงก็มีอีกช่องนึง สี่พัน ผู้ติดตามจะห้าพันแล้วแต่ก็ปิดช่องไปแล้วนั่นเอง ทุกคนคงไม่รู้หรอกค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้บอกทุกคนเนาะ ก็วันนี้ก็มาบอกแค่เรากลับมาแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ลงคลิปประมาณเดือนละครั้งอะไรอย่างนี้ เอ๊ะ ลงคลิปดิ ลงคลิปเดือนละครั้งนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ